โอ้ ตรงนู้น Meteorite Island เกาะใหม่แน่นอน เรากลับมาใน GO FISHING นะครับ เราจะไปอย่างง่ายๆไหมรอบนี้ เกาะ Meteorite Island ตัวต่ำสุด 1 ใน 170,000 ตัวสูงสุด 1 ใน 225 ล้าน 200 ล้านแล้วครับ หลักร้อยล้านร้อยล้าน 200 ล้าน เหมือนจะมีเป็น Ghost ด้วยนะครับ นี่ไง มีเป็น Ghost ด้วยครับ Ghost ก็คือต้องรออีเวนต์มา รอเรือผีมานะครับ เป็นตัวใหม่ False Worm 1 ใน 80 ล้าน ตัวเก่าเรา sell ไปหรือยัง ตัวเก่า sell ไปเลยก็ได้มา sell ไปเลย ได้มาอีก1 billion ได้เงินน้อยมาก ร้านค้าอันนี้ก็ยังอยู่นะฮะ ซื้อทีเดียว <laughs> อยู่ตลอดอยู่ยาวๆ เพิ่มโชคไปเพิ่มโชค คูณ 4 แล้วก็คูณ 8 300 Robux Ghost Ship มาทุกครึ่งชั่วโมงใช่ไหม โอเคจะได้รอ ครึ่งชั่วโมงก็จริงๆ น่าจะรอให้มาก่อนนะ ค่อย boost อ่ะไม่เป็นไร โอเค เรียบร้อย ไปที่เกาะใหม่ตรงนู้นกัน Meteorite Island แต่ว่าเป็นตอนกลางคืน ไม่มีตอนเช้าแล้วเหรอ ปกติเรือผีจะมาตอนกลางคืนใช่ไหม เกาะใหม่ Meteorite Island Nightmare <laughs> ระดับความยาก เอ้ย อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรอะ What ตรงนี้คือ มีปลาไหมเนี่ย เหมือนจะเป็นอีเวนต์หรือสักอย่างหนึ่ง แต่ไม่เห็นมีอะไรบอก ตกตรงนี้ก่อนแล้วกัน เอาละนี่คือ Meteorite Island อ๋อ เป็น backdrop เฉยๆหรือเปล่า ให้เห็นความแบบมีฟ้าผ่าฝนตก มีไปตกปลาใหม่ไหม Robux อันนี้อะไร 99 Robux อันสูงสุดยังเป็น volcanic อยู่ใช่ไหม ใช่ บทพูดอย่างยาว <laughs> ไม่อ่านครับ ยาวไปไม่อ่าน ไปตกปลาดีกว่า มีลูกศรชี้ตรงนี้ด้วย เอ้ย อันนี้ในถ้ำปลาใหม่ มาดูซิตรงนี้เราจะตกได้ไหม200 กว่าล้านจะดึงขึ้นไหม ได้อะไรมา60 ล้านมา60 ล้าน ยังไม่มี cutscene ฮะ โอ้โห ปลาตัวเบอเริ่ม เต็มไปหมดเลย ยัง ปลาเหมือนขนมเลยมีแต่ 1.8 ล้าน 1.9 ล้านนะฮะ แสดงว่าตกขึ้นมายาก น่าจะกินเหยื่อยาก ยังไม่มี100 ล้าน เป็นไปได้ไง ปกตินี่คือมายืนแป๊บเดียว ตัวหายากได้แล้วนะฮะ รอบนี้3ตัวที่เป็นหลักร้อยล้านยังไม่มาสักตัว200 ล้านก็รอลุ้นไป อันนี้น่าจะใช่ ใช่ไหม น่าจะใช่ครับ ใช่แน่ๆ อะไร ไหนคือ Luna Shark 150 ล้าน เนี่ย1ใน1ล้านมาเพียบเลย อันนี้ก็ยาก อันนี้ก็ยาก อันนี้คือ เท่าไหร่ เหมือนเดิมไหมเหมือนเดิม Luna Shark 150 ล้าน ดูท่าทางแล้วรอบนี้ใช้เวลานานถ้าจะได้ครบอีก2ตัว100กว่าล้านเหมือนกัน100กว่าล้านกับ200ล้าน เงินตอนนี้แทบไม่จำเป็นแล้วนะเงินมันเหลือเยอะมากเงินมันเหลือเยอะมากๆหลัก billion ไม่รู้จะไปซื้ออะไรแล้วอะ เบ็ดตกปลาเพิ่มโชคเยอะขึ้น ตอนนี้ใช้ อันนี้คูณ100อันนี้คูณ120แต่จะตกช้ากว่าแล้วก็ strength น้อยกว่านะฮะมันเพิ่มขึ้นมานิดเดียวเองอะลองดูก็ได้คูณ120แต่ว่าตกช้าแล้วก็ strength น้อยนะฮะ อาจจะดึงปลาไม่ขึ้น นี่ไงโอ้โห โอ้โหแล้วดันเป็นอันแรกที่ได้มาด้วยนะ โอ้ยเสียดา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 ย เสียดายมาก โอ้ดึงไม่ขึ้น โอ้โหพอเลย <laughs> ตัวเล็กอีกแล้วอ่ะเหมือนแบบไม่สมส่วนยังไงก็ไม่รู้ไม่มีตัวใช่ไหม <laughs> มีแต่หัวฉลาม150ล้านแล้วก็สูงกว่านั้นไม่มีใช่ไหม มี Nebula Whale อันนี้น่าจะธรรมดา1ใน95ล้านไม่ถึง100ล้านฮะ แต่ก็ดูดีอยู่นะอันนี้ Nebula Whale เสียดายมีแต่ตอนกลางคืนน่ะไม่มีตอนเช้าแล้วเหลืออีก2ตัวฮะ190ล้านกับ225ล้านที่เหลือได้หมดแล้ว เอาละ ถ้าอย่างนั้นคือเราต้องเอา point มา up strength รอเปลี่ยนเบ็ด ที่เพิ่มโชคมากขึ้น อันนี้ก็ตกไปเรื่อยๆก่อน รออีเวนต์ด้วย เหมือนแต้มมันได้น้อยลงเยอะเลยนะฮะเขาบอกว่าตอนนี้เลเวลสูงสุดคือ 3,000 นะครับ ผมเพิ่งจะ 1,700 ยังได้อีกเยอะ นี่คือตกทีละ8ตัวนะเฮ้ยอันนี้ เท่าไหร่เท่าไหร่ ตัวเดิมไหมตัวเดิมอีกแล้ว3ตัวแล้ว นี่ตกทีละ8ตัวนะฮะได้ XP น้อยมากแล้วคนที่ไม่ได้ซื้อแบบตกทีละ8ตัวอย่างนี้นะฮะ ตกทีละตัวทีละตัวโอ้โหเลเวลไม่อยากจะคิด เพิ่ม strength ยากเลยเฮ้ยอันนี้หายากแน่นอน190หรือ200มาดูกัน เท่าไหร่ เท่าไหร่ ขอบดำไหมขอบดำไหม ขอบดำครับ นี่อะไร225ล้าน Black Hole Grouper เรียบร้อย มาอีกตัวหนึ่งครับนี่ก็หายากครับ มาครบเลยไหม2ตัว <laughs> อันนี้ตัวเดิม Luna Black Hole Grouper นี่ มันมืดอ่ะ แล้วปลาสีดำด้วย มองไม่เห็นเลย เมื่อไหร่จะเช้าไม่มีเช้าแล้วเหรอนี่ฮะปลามาพร้อมกับพายุตาเป็นดาวด้วยนะ ตัวเป็นเกล็ดสีขาว ส่วนลูน่าได้มา4ตัวแล้วฮะยังเหลืออีกตัวหนึ่ง190ล้าน starfish ปลาดาวดาว ต้องดาว2ครั้งด้วย อู้อันนี้ อ่ะฮะ ลูน่าแน่เลย ลูน่าแน่เลย โอ้เรียบร้อยครับปลาดาวครับ <laughs> ครบแล้วครับ190 ล้าน มาครบทุกอย่างปลาดาวดาวครับ190 ล้าน ดาวของแท้ครับดาวแล้วก็มีดาวอยู่ข้างในอีกอันหนึ่ง โอ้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 อันนี้ black hole เปล่า190 ล้าน2ตัวเลยอู้ โอ้อันนี้200 ล้านไหม อาจจะใช่อาจจะใช่ดึงยากมาก น่าจะใช่ครับ black hole แน่นอน black hole แน่นอน ขึ้นมา เย้2ตัว อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง แน่นอน black hole 4ตัวครับ อีเวนต์น่าจะใกล้แล้วอีกนิดเดียว4ตัวเป็น golden เอ้ยยังไม่เป็น golden 5ตัว golden ปลาตอนนี้รวมไปเรื่อยๆนะฮะ ตัวรองลงมาคือเจ้าปลาดาวๆมี4ตัว อันนี้เป็น golden แล้วลูน่าอันนี้ไม่เป็น diamond เลยอะเงินน่าจะได้ไม่เยอะพวกนี้เป็น diamond แล้วหลายตัวอยู่ มาแล้วฮะเรือผีมาแล้วไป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 มาแล้วพี่กัปตันพี่กัปตันเสื้อ I'm Noob เป็นสีขาวด้วยนะพี่รู้หรือยังเสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob ซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับพี่กัปตัน โอเคมา1ใน80 ล้าน มาถึง cutscene เลยครับน่าจะได้เลยหรือเปล่า ใช่ไหม สีแดง โอ้อะไรเนี่ยเมื่อกี้6 ล้านฮะ6 ล้านต้องมี cutscene ด้วยเหรอ6 ล้านไม่ต้องแล้วมั้งโอ้โหปลา <laughs> ปลาอย่างรก ปลารกมากตรงนี้80 ล้านล่ะมายัง เหมือนจะมี cutscene อยู่นะ หมุนวนอยู่มาแล้วครับ False Worm คือปลามันก็ยังมีอีกเยอะนะตอนนี้เริ่มเป็นแบบอสุรกายนะครับ เจ้าหนอนทะเล80 ล้าน เรียบร้อยครับผ่านไปอย่างง่ายดาย และแน่นอนเรามาลอง sell ดู ผมเก็บไว้สักตัวหนึ่ง อันนี้เก็บไว้ตัวหนึ่งเหมือนกันที่เหลือ sell ดูนะฮะ1 2 10 billion อุ้ยน้อยจริงครับคือก่อนหน้าเกาะก่อนหน้านี้แบบ40 billion เลยนะตอนนั้นตกไม่ได้นานเท่านี้ด้วย ไม่ได้หายากเท่านี้ด้วยยิ่งหายากยิ่งถูกลงอ่ะโอเคครับอัปเดตมาประมาณนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ